ให้อีไปให้อีชงไป
คันสิขึ้นนี่เฮาวางลงเนี่ยที่มันทั้งยุบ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 เลย
อันนั้นออกโทรทัศน์ยังไทยอะเนาะบ่บ่มีโทรทัศน์เบิ่งแล้ว
จนได้ละ
จุด
เริ่มแล้ว
อ่ามันให้ไปเบิ่งแล้วว่า
ค่อยก็ให้ว่า
มาหาสร้างเบิ่งได้แง่
ก็จูนไม้ก่อนมืด
จูนก่อน
มืดแล้ว
เข้าหลังหลังเรือเข้าแล้วเห็นเรือมีหัวก็จะให้ไป
เออ
ปาก่อนเป่าที่เป่าวันนี้
อย่าเป่าอย่าเป่าเอาลง เออย่องเอาดิ โอ้ลูกเพือกนะบังไฟนะ
มามาเป็นฮะ
บังไฟนะลูก
มึงบางคนชอบพูดเนาะ
อยู่วัดนี่เวลาคอยสิเมื่ออื่นมันออกผู้เดียว
บ้านบ่มีข้างนะเว้ยมีข้างทำให้เราก็ได้
เอาลงก่อน
แห้งเหือมาแห้งเหือลง
เวลาเขายกยกมาทั้งขึ้น
เอาส่งขึ้นบัดนี้ส่งขึ้น มันได้แล้วส่งเลยโยเลย โยขึ้นโยขึ้นเออปล่อยเลย ไป
เป่าไหมไอออน ได้แล้วได้แล้ว
ไปค้างกกไม้นี่
ทางกกไม้เอ้ย
บ่ตามล็อกบ่ตามล็อกตายแล้ว
โอ้วันนี้มันนี้ลอง
กันนี่มันไปหุ้นพร้อมกันบุ้งแม่มันเรียงกันไปว่าพระสมเด็จเขาน่ะ
อืม
มันไปห้าดวงหันไรบุ้งแม่ บุ้งเลยไอ้มันนี่ไปหุ้นแล้วกลับขึ้นไปหุ้นก็สูงกว่าน่ะ
ลอยโคมบุญออกพรรษา